สวัสดีนักลงทุนนะครับ วันนี้ผมอาจารย์กาย Swinging Trader ร่วมกับบริษัทหลักทรัพย์พายนะกับทีม ideatrade ก็ขอต้อนรับพวกเราเข้าสู่รายการ JourneyMoney เรามาพบกันเป็นประจำทุกอาทิตย์นะ ทุกวันจันทร์เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ รายการนี้ก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนให้กับพวกเราทุกๆคน ตั้งแต่คนที่ไม่มีความรู้อะไรเลย ไปจนถึงขั้น advance กันเลยทีเดียวนะสำหรับวันนี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อเรื่องงบเรื่องง่าย มันจะง่ายจริงไหม ก็ไปดูกันสำหรับ EP 1.1 นะครับ ผมก็ขออนุญาต recap กันสักนิดหนึ่งนะ ก็ตัดเข้าหน้าจอก่อนนะครับ การวิเคราะห์งบการเงินนะ ผมบอกแล้วครับว่ามันเน้นที่เป็นเกณฑ์การเลือกตัวหุ้น โดยดูว่าเฮ้ยเราเลือกหุ้นได้ถูกตัวไหม ราคาเหมาะสมไหม ซึ่งการวิเคราะห์งบการเงินเนี่ยไม่ใช่เกณฑ์การซื้อขายนะ ไม่ใช่เกณฑ์การซื้อขาย เราก็ไม่ได้สนใจเรื่องกับเวลาที่เหมาะสมด้วยนะครับ ซึ่งทำไมเราต้องดูงบการเงิน ผมทำงานวิจัยไปแล้วนะ และผมได้บอกไป ในคลิปที่แล้วแล้วว่าถ้าเราเลือก หุ้นที่มีงบการเงินดีเนี่ย โอกาสที่เราจะถูก มากกว่า หุ้นที่มีงบการเงินที่ไม่ดีนะ ทั้งในตลาด ที่ภาพรวมตลาดที่ดีแล้วก็แย่ด้วยนะ ถ้าตลาดภาพรวมตลาดแย่เนี่ย เราก็ควรจะหยุดลงทุนนะ ถ้าเราจะฝืนลงทุนเนี่ย แล้วเราลงทุนในหุ้นที่มีงบการเงินไม่ดีเนี่ย โอกาสผิดถึง 1 ใน 4 ก็เลยทีเดียวนะ อันนี้อันตรายมากเลยนะครับ อ่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง net profit นะ net profit ซึ่งใน โหมดฟังก์ชันนะ fundamental นะครับ ถ้าเราดูใน financial short financial เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง เขาจะบอกเป็น YOY YOY ในที่นี้ก็คือเทียบกันเป็นปีต่อปี เราก็จะมาดูตรงนี้ได้นะเราจะมาดูตรงนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ย แต่ เนื่องจากมันดูเป็น YOY เนี่ย ก็คือเทียบกันปีต่อปีเนี่ยบางทีอ่ะเราไม่ได้ลงทุนระยะยาวขนาดนั้นนะ สำหรับ คนที่ลงทุนเป็นรอบแบบผมเนี่ยผมมักจะดู อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ชื่อว่า Net Profit Analysis นะครับก็ จะอยู่ใน ฟังก์ชัน Fundamental นะแล้วก็ Analysis แล้วก็ Net Profit Analysis หน้าตาก็ประมาณนี้นะถ้าเราเปิดขึ้นมานะ ซึ่ง ไอ้ ฟังก์ชันตัวนี้นะ ก็สามารถปรับค่าได้นะมีอยู่ประมาณ 4-5 ค่าด้วยกันนะก็คือเรื่องของปีเริ่มต้นนะก็คือสามารถย้อนหลังไปได้10ปีนะครับสามารถย้อนหลังไปได้10ปี แล้ว to เนี่ยก็คือถึงปีปัจจุบันนะเราจะดูเป็นช่วงๆก็ได้ตั้งแต่ปี10ปีย้อนหลังนะไปจนถึงปีก่อนหน้าก็ได้ปี2023ก็ได้หรือ2024นะครับแล้วก็2025สำหรับ ทำไมต้องมีหุ้นที่มี2025ตรงนี้ด้วยเพราะว่าการคิดคำนวณ เรื่องของ ปฏิทิน งบการเงินของแต่ละบริษัทเนี่ยมันไม่เหมือนกันผมไม่ลงรายละเอียดนะเพราะมันมีปฏิทินจีนปฏิทินฝรั่งปฏิทินโหราศาสตร์มีเยอะแยะนะอันนี้เราไม่บอกนะบางคนอาจจะไปเปิดงบนะแล้วก็บอกอ้าวทำไมตอนเนี้ยเพิ่ง งบ Q1 นะส่วนใหญ่เป็นงบ Q1 นะเฮ้ยแต่ บางบริษัทเป็นงบ Q1 ของปี 2025 ก็มีนะหรือเป็นงบ Q3 ของปี 2024 ก็มีเหมือนกันนะ เราไม่ต้องสนใจนะเพราะว่า งบการเงินอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับ การบุ๊กแล้วก็ปฏิทินเกี่ยวกับโหราศาสตร์ก็มีอย่างที่ผมบอกนะเกี่ยวกับโหราศาสตร์ก็มีนะ ไม่เหมือนกันนะแต่ละบริษัทไม่เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ผมต้องบอกแค่นี้แค่ว่า งบการเงินที่เราดูเนี่ยถ้าเราเปิด ไปดูของแต่ละบริษัทเนี่ยไม่ต้องตกใจว่าข้อมูลไม่ตรงกันนะครับ อีกอันนึงที่ผมอยากจะเน้นก็คือเรื่องของงบ จะเป็น consolidate หรือจะเป็น company เนี่ยอันเนี้ยผมจะเน้นให้เป็น consolidate ก็คือภาพรวมขององค์กรทั้งหมด ไม่ได้เจาะลึกเป็นที่บริษัท ใดบริษัทหนึ่งนะเพราะว่าบริษัทจดทะเบียนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบริษัทมหาชนถูกไหมเขาจะต้องมีบริษัทในเครือมากมายเนี่ยเราจะดูภาพรวมก่อน เราจะดูไอ้ข้อมูลที่เป็น company เนี่ย เฉพาะเวลาที่ เราเปิดมาแล้วไม่เจอ งบการเงินที่เป็น consolidate เท่านั้นเองนะครับ แล้วข้อมูลต่อไปก็เป็น quarter กับ year quarter อันเนี้ย มันคือตรงเนี้ยมันคือแสดงในกราฟเฉยๆ ถ้าปรับเป็น year เนี่ยกราฟมันก็แสดงเป็นข้อมูลสุดท้าย summary ตรงนี้นะ แต่ว่าข้อมูลตรงเนี้ยมีหมดเลย มันแตกต่างกันตรงที่ ไอ้กราฟแท่งที่เขาโชว์มาจะเป็น ทีละไตรมาสไอ้แท่งละไตรมาสหรือแท่งละปีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ เรื่องความสวยงาม เรื่องความสวยงาม ส่วนตัวผมจะปรับเป็น 3D up and down นะครับ เพื่อให้เราเห็นชัดเจนมากขึ้น ลักษณะนี้นะ เราสนใจอะไรครับ เราสนใจหุ้น ตัวที่พอเราพิมพ์ปุ๊บ แม่งมีแต่เขียวๆ มีแต่เขียวๆนะ อันเนี้ยเราค่อยสนใจนะ ยังไม่ต้องลงรายละเอียดอะไรเลยนะ แต่ถ้าหุ้นตัวไหนเนี่ย ถ้าตอนนั้นนะอาจจะไม่รวมปีนี้นะ ไม่รวมปีที่แล้วกับปีนี้นะ ก่อนหน้าเนี่ยเขาจะมีแดงๆ อันนี้จะมีแดงๆ หุ้นตัวนั้นนะผมก็จะไม่สนใจนะ ช่วงนั้นนะปี 2022 2021 เนี่ยเพิ่งหลังโควิดใหม่ๆเนี่ย หุ้นนี้ก็จะเป็นหุ้นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะ คนที่จะต้องเดินทางนู่นนี่นั่นเอาไปดูกันได้นะ ช่วงนั้นนะ งบของบริษัทจดทะเบียนตัวเนี้ยก็จะไม่ค่อยดีนะ หรือว่า หุ้นที่ มีแต่แดงๆแบบนี้เยอะๆผมก็จะไม่ยุ่ง ผมก็จะไม่ยุ่ง ผมจะมาดูหุ้นที่เริ่มจาก แดงกลายเป็นเขียว หรือที่เขาเรียกว่าพลิกจากขาดทุนเป็นกำไร เราอย่าเอาพลิกจากกำไรเป็นขาดทุนนะ แบบนี้ไม่ดีนะ เราเอาพลิกจากขาดทุนเป็นกำไร อันนี้เราก็จะมา ไว้ใน list ของเรานะ แล้วเราก็ไปศึกษากราฟอะไรต่อนะ สิ่งที่ผมอยากจะให้พวกเราดู เราเน้นหนักเลยนะ เรื่องของ การดู net profit หรือกำไรของบริษัทจดทะเบียน เพราะว่ากำไร ของบริษัทจดทะเบียนนะ อันนี้ย้ำไว้นิดนึงนะ กำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ย เป็น เจ้ามือตัวจริงของราคาหุ้น มีคนเคยบอกไว้แบบนั้นนะ เป็นอาจารย์ของผมนั่นเองนะ ท่านเคยบอกว่า เฮ้ย เจ้ามืออ่ะไม่ต้องไปดูหรอกว่าใคร เนี่ยดู งบการเงินเนี่ยแหละ แล้วดูที่ กำไรขาดทุนนั่นแหละ ถ้ากำไรมาเนี่ยเดี๋ยวราคาต้องไปแน่นอน แล้วเราจะดูอะไรของ ไอ้กำไรหรือ net profit เนี่ย เราดูแบบนี้เลยครับ เราเข้ามาดูตรงนี้นะ สิ่งที่ผมสนใจเนี่ยใน Net Profit Analysis เนี่ย ก็คือ เราดูภาพรวมตรงนี้ใช่ไหมแต่ส่วนตัวผมจะไม่ดู summary ผมจะไม่ดู summary อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของกำไรทั้งหมด ของปี ผมจะดูอย่างนี้ครับ ผมจะดู งบการเงินหรือกำไรเนี่ย ใน quarter ไหนอย่างเนี้ย quarter 1ผมก็จะเทียบ quarter 1กับ quarter 1ของปีที่แล้ว ที่เขาเรียกว่า QOQY ผมจะ เทียบแบบนี้ครับ QOQY แปลว่าอะไรครับ Q1 อันเนี้ย เขา มีกำไรจริงนะ แต่เขามีกำไรน้อยกว่าไตรมาสเดียวกัน หรือไตรมาสที่ 1 ของปีก่อนหน้า ทำไมผมดูอย่างนี้ เพราะว่า ทุกอุตสาหกรรมหรือทุกธุรกิจเนี่ย มันมีความแตกต่างและมันมีความหลากหลายกันใช่ไหมแล้วการ book กำไรหรือว่า ผมเรียกว่าง่ายๆเลยครับ มี season ของแต่ละธุรกิจเนี่ยไม่เหมือนกัน บางธุรกิจเนี่ยเขา มีช่วงกำไรที่ดีเนี่ยใน Q4 ใน Q4 บางธุรกิจเขามีกำไรที่ดีใน Q2 เพราะฉะนั้น ผมบางทีเนี่ยผมอาจจะคิดว่าเฮ้ย ถ้าเราเอาเทียบที่เฮ้ยถ้า season Q2 มันเป็น season ที่ดีที่สุด แล้วไปเทียบกับ low season ของเขาที่ Q1 อย่างเงี้ย มันจะเทียบกันได้ไหมเพราะนั้นน่ะไอสิ่งที่เขาเทียบกันเป็น QOQ หรือ quarter on quarter แบบเนี้ยเทียบกับ 2 เทียบกับ 1 เงี้ย มันก็อาจจะไม่ได้ อย่างเงี้ยครับ ถ้าเรามองปุ๊บ เฮ้ย Q1 เนี่ย มันน่าจะเป็น Q ที่ดีของเขา ธุรกิจที่ดี นะเป็นช่วง season ที่ดีของเขาต้องพูดอย่างนี้ แล้วก็ถ้า Q2 เนี่ย ถ้าเทียบกันทั้งหมดเลย เฮ้ย น่าจะเป็น low season ของเขา เราเอาเทียบว่า เฮ้ย Q2 เนี่ย มันเทียบกับ Q1 ในปีเดียวกันอ่ะ มันเทียบกันไม่ได้นะ เพราะว่า low season เทียบกับ high season อ่ะ มันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นผมจะดูแค่ quarter เดียวกันแต่ คนละปี ผมจะไม่เทียบกับ คนละ quarter นะ ในปีเดียวกันผมจะไม่เทียบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมตั้ง ไว้ใน condition scan แน่ ๆ เลยนะครับ ในการจะสแกนหาหุ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมจะตั้งแบบนี้ครับ ในเรื่องของ Analysis นะ แล้วก็ Net Profit Growth เนี่ยผมจะต้องตั้ง Net Profit Growth แบบ QOQY 1 quarter เป็นหลักนะ1 quarter เป็นหลักนะ ไม่งั้นเนี่ย ผมจะ ไม่ซื้อหุ้น ในหุ้นที่ไม่ได้สแกนในเงื่อนไขนี้ต้องพูดอย่างนี้ นะครับ ไม่ว่าจะสแกนใดสายเทคนิคไหนก็ตามผมจะต้อง ห้อยตัวนี้ไว้ เสมอนะก็คือเราต้องมีงบการเงินที่ดีเท่านั้นด้วยนะ สำหรับคนที่ต้องการหาหุ้นที่ turnaround อย่างเช่นพลิกจาก ขาดทุนเป็นกำไรไม่ใช่กำไรเป็นขาดทุนนะ พลิกจากขาดทุนเป็นกำไรก็แนะนำให้ตั้งอันนี้ครับก็คือเรื่องของ ในหมวด Analysis เหมือนกันนะเรื่องของ Net Profit Turnaround Up นะไม่ใช่ดาวนะ up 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 นะครับ up อย่างเดียวนะ Turnaround ขึ้นนะ QOQY 1 quarter อันนี้ก็สามารถ เข้าไปตั้งกันได้แต่ที่แน่ๆครับผมต้องตั้งแบบนี้ไว้ก่อน ใน การสแกนไม่ว่าจะสายเทคนิคไหนก็แล้วแต่เนี่ยผมจะต้องตั้ง Net Profit Growth QOQY 1 quarter เสมอ 1 quarter เสมอ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะ งบการเงิน ไม่ต้องไปสนใจอ่านเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยเขาช่วยให้เรากรองหุ้นให้เราแค่รู้ว่าเราต้องดู อะไรเป็นปัจจัยสำคัญสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดูงบการเงินก็คือเรื่องของกำไรของบริษัทจดทะเบียนนั่นเอง หรือ Net Profit นะครับสำหรับ คลิปต่อไปเนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ Net Profit Margin ก็สามารถติดตามต่อกันได้ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สนใจสอบถามเพิ่มเติม สแกน QR Code ได้เลยค่ะ